พาที พาที
ไม่เอาแล้ว พอแล้ว อิ่มแล้วเว้ย
พาทีตื่นเถอะ ตื่นนี่พี่เองนะ
พี่ พี่บูล พี่บูล พี่บูลกลับมาแล้วเหรอ แล้วพี่บูลกลับมาแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้ว เมื่อคืนนี้พี่ชงเขารังแกอะไรพี่หรือเปล่า พี่บูลพี่บูลบอกผมมาอย่างนี้นะ
นี่ทีใจเย็นๆสิ
พี่ใช่ผมใจเย็นนะฮะ พี่เมื่อคืนนี้พี่หายไปทั้งคืนเลยนะครับ พักที่ไหนผมก็ไม่รู้อ่ะ แม่ก็โทรมาทั้งคืนเลย ผมอาจจะเป็นบ้าอยู่แล้ว พี่บูลนะพี่บูล
นี่ดูสิพูดเสียงดังเพื่อนตื่นหมดแล้วเห็นไหม
ช่างมันน่ะใครจะตื่นช่างมัน แต่ตอนนี้พี่ต้องบอกผมก่อนว่าเมื่อคืนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะ
นี่พูดดีๆนะพาทีพี่บอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีสิ
ผมไม่เชื่อ เสืออย่างพี่ชงเนี่ยนะ จะไม่ทำอะไรพี่บูลน่ะ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ แล้วฟังพี่ให้ดีๆ พี่บอกตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าคุณชงเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนที่มีเกียรติแล้วเขาก็เชื่อในเกียรติของพี่ เชื่อทั้งๆที่น้องแท้ๆของตัวเองไม่เคยเชื่อเลยด้วยซ้ำไป
พี่บูลครับ ผม ผมขอโทษครับ
ทีรู้ไหม ว่าถ้าทีคิดอย่างเงี้ยมันดูถูกพี่เกินไปนะ ทำไมทีไม่เชื่อใจพี่ ทำไมถึงไม่ไว้ใจพี่ คนเรา ถ้าน้องชายของตัวเองยังไม่เชื่อใจเนี่ย แล้วพี่จะให้ใครที่ไหนมาเชื่อใจล่ะ
ผม คือ ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับ ผมอะเชื่อใจพี่ครับ แต่ว่า ผมอะ เป็นห่วงพี่ เป็นห่วงมาก มากไปหน่อยครับ ผม ขอโทษนะครับ
พี่รู้ว่าทีเป็นห่วงพี่ แต่พี่ขอยืนยันนะ ว่าคุณชงเขาเป็นสุภาพบุรุษ เราไม่เคยมีอะไรกันเลย ทีจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ คุณชงเขาเป็นคนดีกว่าที่เราคิดเยอะ ถ้าเขาไม่ใช่คนดีอย่างเงี้ย พี่เองก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
พี่บูล พี่บูลพูดอะไรงั้นน่ะ
พี่เพิ่งแน่ใจ เมื่อคืนนี้เอง ว่าพี่ชอบเขา พี่ชอบเขามากกว่าคนอื่นที่พี่เคยเจอ
พี่บูล
แต่ทีไม่ต้องห่วงหรอก มันไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านี้แน่ เพราะ เขาคิดว่าพี่มีครอบครัวแล้ว
ผม ผมเสียใจครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ การที่ได้ไป เจอคุณชงเนี่ย ทำให้พี่เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต บางที อะไรต่ออะไรมันอาจจะจบแค่นี้ก็ได้
แล้ว พี่จะไม่บอกเขาเหรอครับ ว่าพี่
พี่บอกเขาไม่ได้วันนี้ ถ้าเขารักพี่จริง เขาต้องกลับไปหาพี่ที่เมืองไทย
พี่ พี่คิดดีแล้วเหรอครับ
พี่ไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น พี่ไม่ได้เป็นฝ่ายคิดหรือตัดสินใจอะไร พี่เป็นฝ่ายรอ รอการตัดสินใจของเขา รอให้เขากลับมา บางทีการรอคอย มันก็ ทรมานใจเหมือนกันนะที พี่ไปนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปส่งที่ airport ครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ คุณชงก็รอพี่อยู่ข้างล่าง
ครับ อืม โชคดีนะครับพี่บูล ยังไงยังไงอ่ะ ผมก็ยังรักพี่บูลเสมอครับ